สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องสบายเนาะ เพราะซ้องสดใจคือเก่าพี่น้อง แดดแห้งน้ำมันเนี่ย
สิโลกบ่สิบ่
ลบถั่วดินพี่น้อง
เออย่ามเขาจะปลูกละลกเนาะ
ลบเอาละลายแล้วเอา
เอาละลายลงพี่จอย
พี่น้องถั่วดินพี่น้องเอ้ยฮักกับเขาลดตะเทือนน้ำถั่วดินเนาะ
พี่จอยเอาละลายบ่
ฮะ แม่นเอาเป็น
เอาเจ้าของสวนเขาจะหรอบ่เขาจะละลายบ่
อาจะคนสบายให้เอาเนาะเอา
อ้ามเนี่ยเฮ้ย
เอออาคือมีเลย
จันที่ดินเนาะ
อืม
แต่เงามันบ่มี นะ
เงาพี่น้องเขาบ่มีคนเงาบ่มีคนมา พาพี่น้องกองเพลงพี่น้อง
ก็ท้อง
อืม
พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง ลบ
แดดๆพี่น้อย
ถั่วน้ำกันเด้อพี่น้อง
มันลดน้ำกันพี่น้อง เออลดลงสบายเนาะ
เอามาดินทราย
ดินทรายมันขึ้นหญ้าแล้วเนาะ
จังว่ามามาตอนนั้นฝนบ่ตกเนาะ
ช่วงใด
มาคูดกับอาเพนพ่อพ่อพ่อเมื่อยคูดก็บ่ได้
อืม
เมื่อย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 
ถั่วดินพี่น้อง
เอาไปข้าวพ่อนไหมฮะ
โอ้ย ขนาดกำลังอัน
ดกดีน้ำถั่วดินนี่นะ
พ่อเลยนะโอ้
<laughs> บายฮอนแดดบาย
หาเลือกก็เริ่มบุรี
นะมันถั่วดินเพิ่นเป็นหมาแห้งนะ
น้ำมันเวลามันลกแล้วก็ปลูกยาง
นี่แหละยางอาเพนเหมือนกัน
เออดกแห้ง
เอาเราก็ปลูกยางบ่ โอ้ยเนี่ย ปลูกอาเพนบ่แถวนี้ นี่คืออะไร
เออมันกับหญ้าปนกันเนาะ
ไว้ดีพี่น้อง
เออ สบายเลยมันนี่แตกงอกเลย
หมกถั่วดิน
ให้เราลบเปิดก็ได้พี่น้อง ลบไปได้ปะ
มันขายหยาได้เนาะ
อืม
จ่อย
อ่าพี่น้อง
ป้ามันจะนั่งข้างนอกโอ้ยบ่ได้นั่งไปที่สวนเลย
อืมพี่น้อง สั่นกองนะ
ยามแรกก็มีบ่
ไปสบายเนาะ
ตายหลายหลายได้สาบง่าย ว่ายามแรกก็มีบ่ยานาง
ไป
มีเนาะ
มีตลอดเลย
โดกันนี่นะ
มันสิดับจักเทื่อ ยังไงยามแรกนะบ่มี
อืม
ยามแรงก็งาม
บรับแล้วเนี่ยยำแล้ว
ยามแรกนะหมากมันตื่นงามเนาะ
อ้าวคุณบ่ได้คือบ่นี่
แดดแล้ว
แดดพอเนาะบ่
มาดกมือแล้วก็ป้าแล้วก็มือ เห็น
เออ
เอามาลกตอนนั้นนะเนาะ
โอ้ยมันบ่ได้
โอ้ยไปเด้อ สบายดีพี่น้อง
มันบ่ได้เบิดได้คุณเจ้ามันอยู่ที่เนาะตัวมัน
มาบ่พี่น้องแดด ลบบ่มันลบแล้วบ่มวนได้ลบทราย
โอ้ยจะพ่อ
ฮะ
มันแน่มันแน่น่ะมันมันบ่ได้เบิดนะคะเก็บ
โอ้ยจังเหลือบู
เออง่ายเลยคิดมีอยู่ได้นั่นนี่
ก็มีอยู่จัง
นี่นะนี่นี่นี่พี่น้องเออ
ยามแรง
มาดูห้ามมันอยู่แล้วนะนะ
ยามแรงกับปูอยู่ มาให้มีได้ให้จอย
เออ
มันอยู่พืชเลย
นั่นแหละ
นี่ได้แม่โคนี่เหงามันน่ะ
นี่นะห้ามคนนั้นน่ะ
นี่มันคือดินไหนมันขาดแล้วมันเปื่อย แต่พ่อมันจังบ่ดอกฮักลกขึ้นมาเนาะ
บ่แบบมันแน่นเนาะ เห็นมันแน่นไปหน่อย
งอกแล้ว
เป็นบอกคน โอ้ยมันวิทย์น้ำมันนั่นหรือมือ
เออออกเงาะเลยนี่นี่นี่
มาค่ะ จะเข้าใจหน้านี่คือเสียหัวไปเลยหนึ่ง
นะ
ลายเติบอยู่แล้ว
นั่นน่ะ
มันออกงอกเลยมาไทยสวนกับป้าไว้ผุ่นน้ำนั่น
โทษ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องวินหัวปลา
มันลง
อ๋อ เจอกับเราวินหัวพี่น้อง
เนี่ยเจ๊ของเราได้ไพ่คือกันนั่นแหละมันเด็ก
ฮุบฮุบเอาไหม ห่วงไปน้ำไปโหลดเก็บเอา
โหนี่ไปได้มัน ลองเบิ่งพี่น้อง สิลองเบิ่งเด้อ
คุณเอาเด้อหัวขาเด้อ
อืมนะ
กระต่ายนะนั่นน่ะ
มีมีทุกอย่างนะคะ
กระต่ายในโหลดนะบ่เอามา
ทั้งหน่อไม้ทั้งยานางทั้งมีมัดถั่วดินบ่
อ่าหัวขาก็มี
ยังแต่มาพริกบ่มีนะ
ปีกล่าวอยู่ตรงหน้าปีกล่าว นั่น เอาพริกมีอีกได้จ่อยอยู่ตรงหน้าเฮ้ย
อืม
แล้วเอาเก็บวางหันวางมันเป็นทีละกระตา
บ่อยากเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อไปเด้อ
บ่ได้เอากระตามาอันทุบแต่มันเออเด้เนาะ
ฮะ ทุบไปห้อง ทุบไปโหลดผู้ได้ ทุบไปทุบไป มันเจ้าอะไร
พาอยากกินถั่วดินพี่น้อง
ย่อผมย่อได้เด้อ
น้ำมันออกเงาะนี่นี่นี่เนาะ
คอยบ่มีเสียขันยาว
อ้าเป็นวิน
เอาปกหัวจะโหลด
พี่น้องฮอน เออคือออกเงาะวะ
ได้เงินแล้ว
โอ้ยมันหึงเหรอมันเก่ง
เนาะ มันนิดเปียกมาเด้อเด้อ ฮุบปะซอยพี่น้อง ฮุบปะซอยเพิ่น ฮุบน้อย แดดพ้นบ่วะ พ้นครับพี่น้อง หาหน่อไม้หน่อไม้ลาย โอ้ไม้ลาย
มันบ่มีก็มาล้างหากับมันบ่มีน่ะก็บ่
เนี่ยได้งามเลย นี่
แม่ไปลบมาใส่
จองลูกมาให้ป้าไปป้าจะเก็บซะแล้ว
ก็กระตะ
เออ
กระตามันบ่มี
พอนก็ตามเลยพอน
นี่น่ะอยู่เลย
นะล้างในมันก็บ่มีเอาเมื่อมันถูก
เนี่ยยานาน่ะเป็นเหือกคักอะไรนี่
เอาเพชรมาได้ละตา
เป็นเครือพี่น้อง
เอามา มาได้เลย
อ่านี่นะปลาสวัสดี
กระตาอยู่รถมันไม่ไหน
ถ้าแม่สาวจ่อยไปลกมาตัวดิน
เฮ้ยหมอ
อืม
เพื่อไปฮุบมาให้เต้นเพื่อเองสิปิด
เก็บ
โอ้ยมา
ไปนอก
ถั่วดินพี่น้อง
ถีบเจ้าก็ไฟเมื่อยวะ
ไม่นะ
เออ
อันนั้นไม่แล้วพักกันทักเอาทักเอามาแล้วมีปัญญาบอก
เออ
ถ้าอ้อนทำไม่ไหลเนาะบ่เคยเห็นจักเสือ มาดูงามสิ มาขอผัดมาขออันนี้
บ้านนี้มันจักขับไปเห็นยำเสือแม่นบ่นี่
หอยสลีก็หลายบ่
มันจะดิกันหลายเขาบอกเขาสิไปเอา
หลาย บ่ได้อึด หอย
ไปก็
ใช่
เอาไว้ก่อน
สิไปเอาคือกันแล้วก็ได้
มันคือดินแล้วแล้วมากินข้าวเลยสิพากันไปเอาหอยต่อ
มันก่อน เพิ่นเพิ่น
เอามาเอามามาเศร้าเมื่อยนี่
เศร้าเมื่อยก่อนเศร้าเมื่อยก่อน
ฮะ
มันร้อน
หอยฮาวายฮาวายามันหกเคลื่อน
บริยามหกได้
หมดระยะเองนี่แหละ
ให้พี่ตากระจูดเอา
ย่านเองเด้อบ่แม่น
แล้วมันโคกว่าสิไปแล้วสิไปเก็บอยู่ที่อยู่บ้านคอย
นั่งตองมาลกกับลูกมาสุก่อนแล้วก็สอบหนึ่งอ่ะ
ตรงบ้านน่ะ
ทำไมใส่กระสอบ
ปลามันก็เต็มไว้เนาะ
เต็มสอบไป อุ้ยเมื่อยก็เมื่อย
เราบัดเอาเชียมคุดทำบัดมือดอก
อ่าผัดดินให้แข็ง
เราเอาเชียมคุด
อ้อมคางมัน
เขาแถวนี้มา
บ่แม่น
ที่ล่าพี่น้องยังจะไปคิดในสุดิน พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจตลอดไปแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
เมื่อกินคือปลูก
สวัสดีพี่น้องปู่แล้ว
เก็บเอาถั่วดินไปเลยพูด
เมื่อกินเพื่อน
กดแล้วกดเอาถั่วดินว่า
แล้วแต่
ปลูกแล้วมันกินข้าวเช้านะ
แล้วแต่
มันมันได้มันถั่วดินน่ะ
ไปเพื่อนกัน
หกงาน
มันมันถั่วดินน่ะ
อืม ไปนี่ไม่ไปขุดหัวขานะ
เอาเยอะเหนื่อย แจ๋วอะ
หัวขา
อ้าวเมื่อก็เอา
อยากปลูก
มาเมื่อก็ขุดเอา มันโป่งแล้วแล้วแล้วเอา
จกคุดนะมันจะไว
ไปจอยไปขุดหัวขา
ไปไป
เฮ้ย
ไปแล้วนะ
ขุดหัวขาพี่น้อง ปลาหัวขาคือลาท่านนี่
หัวขามั้ง
หัวขาพี่น้องผมถั่วดินกองกัน
นี่น่ะนี่ถ้ากับพวกง่ายเลย
อืมหาตัวมันอ่อน
ปลูกเราดูนะเราปลูกไว้
อืม
เอาห้องมาหน่อยเออเอาโก้กันมาหน่อย
อืมหัวใหญ่เนาะ
ทางในนางจอง ทางไหนลูกที่ไหน ไปแม่
ขาหัวขาพี่น้อง ก็ใช่ยากมันคือขาแท้
หากระปุกใหม่เลย ไม่สิคนคุดตลอดนะปู่ เจ้าคุดเลยๆอยู่หัวขานี่คือมีแต่ห้อยคุดนี่
หัวขา อันนี้มันต้มกินแซ่บด้วยเนี่ย
อืมแซ่เคยกินเจียวเนาะ
อืม
น่ะมันเป็นยอดตรงใหม่เลย
ได้พี่น้อง อ่ะคือเอาหัวยาวๆเลยวะ พี่น้องเอาขา เดี๋ยวซ่อมตำลัง เออฮะ น่าแล้วก็เอาคือกันนะนี่ นี่แล้วก็เอาคือกันนะแล้วทมหัวเก่าเนี่ย
ยังไง
นี่หัวขาเนี่ยเขาจะเอาคือกัน เจ้าของเขาก็เอาคือกันพี่น้อง เอาก็เอาสองหัวสามหัว คันดินอ่อน พี่พี่มาตัวพี่นี่หากระโปรงนี่นี่ หัวขาหัวหัวขาโปร่งพี่น้อง <coughs> สองหัว เดี๋ยวนางพี่น้อง หัวขางาม อืม โอ้ยมีแห้งเด้อพี่น้อง มาค่ะฮะ อ๋อครับเปิดคือดังเลย เยอะนี่
ได้
นี่
แป๊บนึง
นี่ผู้ใดพอ หอมและต้มของขากินเลย อืม นี่
เอาให้มันติดกันเอาบ่ได้ พงใหญ่แก่นั่นเราลงไปเลยท่อง
ไปเลยพี่น้องฝากติดตามช่องสดจ่อยคือเก่าพี่น้อง
ไม่หนีแล้ว ลงง่าย
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสดจ่อยคือเก่าพี่น้อง
พงใหญ่นะ แล้วก็คายไปครั้งหนึ่ง
บ๊ายบาย
ทางเป็นอะไรละกัน